ฮัลโหล ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันนะครับ ก็อยู่กับผมนะ Tiger TV กันเหมือนเดิม ก็สำหรับคลิปก็อยู่กับโปรแกรม PhotoShop กันเหมือนเดิม จะมาสอนแต่งรูปกันอีกแล้ว อืม ก็จากตัวอย่างนะ ที่เห็นหน้าจอก็เขียนว่าแต่งรูปให้สีดูสดขึ้นแบบง่ายๆนะ ก็ให้ดูแบบภาพตัวอย่างนี้รูปที่ซ้ายนะ สีมันจะออกจืดๆหน่อยนะ เบาบางไม่ค่อยเข้มไม่ค่อยชัดนะ อ่า ผมก็แต่งมาแบบนี้ อืมให้สีมันดูสว่างสดใสขึ้นไง ดูสดขึ้น ดูสว่างขึ้นไง ดูมีสีมันเข้มขึ้นนะ เออ น้ำจากสีแบบ ยังไงอะ สีขุ่นๆไม่ออกเป็นสีเขียวสวยขึ้น อ่า ท้องฟ้าก็มีแสงมากขึ้น หน้าคนก็ คนก็ดูขาวขึ้นใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนแต่งแบบง่ายๆมากๆเลยนะ ซึ่งไม่ยากง่ายมาก ผมก็ไปศึกษาข้อมูลมา แต่จะมาแนะนำว่าทำยังไง โอเค เริ่มมาเลยดีกว่า คือตอนแรกให้เตรียมรูปไว้หนึ่งรูป อ่า นี่คือรูปที่ผมเตรียมไว้คือรูป รูปแรกเลย ซึ่งผมจะมาแต่งใหม่ เหมือน เหมือน ให้เหมือนรูปที่ผมทำเสร็จแล้วรูปหนึ่งนะ นี่ผมทำเสร็จแล้วรูปหนึ่งนะ ที่เอาไปตัดหน้าปกนี่ ไอ้ผมก็จะมาแต่งใหม่รอบหนึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะ โอเค งั้นตอนแรก แล้วเรามากดคำที่ว่าฟิลเตอร์ นี่ข้างบนซ้ายมือ เขียนว่าฟิลเตอร์ ที่อยู่หน้าคำว่า สาม ดี นะ เออ แล้วก็มากดไอ้นี่ที่มันเขียนว่า คาเมล่าใช่ไหม เออ คล้ายๆกับยี่ห้อ ชื่อยี่ห้อกล้องอ่ะ เออ คล้ายๆกันอยู่ โอเค รอสักครู่ ของผมช้าหน่อย ตอนนี้ว่าคอมผมตอนเนี้ย โอเค มันขึ้นอีกจอนึง ลากมาก่อน โอเค นี่ มันจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมา เดี๋ยวตอนนี้คอมผมมันอาจจะช้าหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง render คลิปด้วยไง อ่า นี่จะเห็นตรงนี้เห็นไหมกำลัง render คลิปอยู่เหมือนกัน นี่ render คลิปอื่นอยู่ มันก็อาจจะช้าหน่อย เพราะทำงานหลายส่วน โอเค ทีนี้ก็มาถึง ก็ถ้าเกิดมันอาจจะโปรแกรมถ้าเกิดของใครเป็นตัว สองพันสิบ สิบแปด สิบเจ็ด มันอาจจะไม่ไม่หน้าตาแบบนี้แต่อาจจะคล้ายๆกันนะ ไม่ต่างกันมาก อ่า แต่ถ้าของของใครเป็นตัว สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นะ อาจจะเหมือนของผมนะ แต่ของผมเป็นตัวมา ยี่สิบ นะ อ่า โอเค ซึ่งทีเนี้ยมันมีสองแบบ มันมีแบบ auto กับ analog auto ก็คือคอมพิวเตอร์มันคำนวณให้เรา กับ อนาล็อกเราแต่งมือ โอเค auto ง่ายๆ กดตรงนี้ นี่ โอเค กดครับ กดคลิกเข้าไป นี่คือ auto มันก็ประมวล ประมวลผมให้เรา นี่ นี่คือที่มันทำให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ นี่คือที่คอมพิวเตอร์มันปรับให้เราทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดเราไม่พอใจเราเข้ามาแต่งเพิ่มได้ โอเค ทีนี้ในการส่วนของการแต่งผมจะแนะนำเฉพาะอันที่ว่าเออผมใช้นะ เออผมอาจจะใช้แค่ มีแค่สองตัวผมใช้นะ ก็คือมีอันแรก ไอ้ที่เขียน B A S I C ไม่ค่อยออกว่ะ แล้วก็อันนี้ สองตัวเนี่ย ผมใช้แค่สองตัวนี้นะ ในการแต่ง โอเค ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วแหละ ผมว่าอันอื่นมัน มันซับซ้อนเกินไป ผมเข้าไม่ถึง แล้วผมก็มีไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเท่าไหร่ โอเค อันแรกที่เราจะมาดูกัน อันนี้ อันนี้คือค่าของความสว่าง เห็นไหม ถ้าเพิ่มมากก็สว่างมาก ถ้าเพิ่มน้อย ถ้ายิ่งลดมันก็ยิ่งมืด อันนี้ก็เราให้เราเพิ่มได้เลยนะ ว่าอยากเอาเท่าไหร่ ตามที่เราต้องการ โอเค ผมจะเพิ่มมาสว่างกว่านี้ สว่างไป สักประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็คือ อ่า อันนี้ คือ ค่าความสว่างเหมือนกัน แต่มันคือจะเพิ่มแสงนะ อันนี้เพิ่ม อันแรกคือเพิ่มให้สว่าง แต่อันนี้คือเหมือนว่าเพิ่มแสงในรูป เห็นไหม แสงมันจะสว่าง ฟ้ามันสว่างขึ้น ผมจะเพิ่มมาหน่อยหนึ่ง เพิ่มไม่ไม่สว่างเกิน โอเค ประมาณนี้ได้ ต่อไปอันนี้ โอเค อันลงมา อันที่ตัว เอส นำหน้านะ อันนี้คือเงา เงา เห็นไหม มันเป็นเงา ถ้าลดลดมากก็มืด ถ้าเพิ่มมากมันก็ ถ้าลดมันจะมีเงาขึ้นมา ถ้าเพิ่มมันสว่างเกินไปใช่ไหม มันต้องมีเงาหน่อยๆ โอเค ผมจะลดให้มันมีเงา โอเค ประมาณนี้ มันจะมีเงามากขึ้นในรูป ต่อไปคือ อ่า อันนี้ อันกลางเนี่ย ในช่องสามอันนี้คืออันกลางนะ อันนี้คือความคม ความคมของรูป จะอยากให้คม อยากให้เมอมากขึ้นก็ได้แล้วแต่ความต้องการนะ ลองปรับดู ว่าแต่ละแล้วอย่าแต่รูปมันไม่เหมือนกันไง อันนี้ต้องปรับเองนะ อ่า ต้องลองปรับดู ลองขึ้นลงดู เห็นไหมยิ่งขึ้นมากก็ก็ยิ่งคม เดี๋ยวผมจะเอาให้คมประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็คือ อันนี้คือ เรียกว่าความสดของสี อ่า เพิ่มความสดของสี ปึ๊บ ผมจะเพิ่มประมาณนี้ โอเค อันนี้คือ ความสดของสีขั้นหนึ่ง นี่เห็นไหม โอเค แต่ถ้าคนสังเกตตัวคนมันจะเหลืองนะ แต่ไม่ได้เดี๋ยวแก้ได้ เราเพิ่มไปก่อนตรงเนี้ย เดี๋ยวมันมี เดี๋ยวอันต่อไป อันต่อไปจะมันจะมีให้แก้ เห็นไหม นี่ผมจะเพิ่มให้ ประมาณนี้ อ่า ให้มันเข้มกว่าเดิม โอเค ทีนี้เสร็จแล้วเราปิดอันนี้ไป ปุ๊บ อันต่อมาก็คืออันนี้ สอง สาม สี่ อันที่สี่นะ นี่ คลิกลงมา มันจะมีอันแรกเนี่ย มันจะ มันหมายว่าคือความเพิ่ม เพิ่มสีให้สีมันดูสดขึ้น อันที่สองเนี่ยคือ ความคมของสี อันนี้เป็นแบบความสว่างของสีประมาณนั้น อ่ะ เริ่มจากอันแรกเลย นี่ ดูสังเกต อันนี้มัน มันจะเหมือนว่าเป็นสีแดงนะ ให้สังเกตตรงหน้า หน้าจะเปลี่ยน ผมจะเพิ่มนิดนึงให้ปากแดงขึ้นมา เพิ่ม เอ้ย ลดดิ มันต้องเป็นลดนะ เพิ่มสีแดง ถ้าเกิดสีนี้เป็นสีเหลือง ขวาแดง มันจะมีสองสีไหม ซ้ายคือแดง ขวาคือออกส้มๆเหลืองๆ ผมจะเพิ่มแดงเข้ามา เอ้ย ปากแดง โอเค นิดนึงพอ แล้วก็นี่คือสีส้ม เห็นไหม ให้สังเกต ผมจะลดนะ เพื่อให้ดูให้หลอดไฟ ให้หลอดไฟกับพระอาทิตย์มันดูเข้มขึ้น โอเค ประมาณนี้ น่าจะได้ อันนี้คือสีเขียว นี่ให้สังเกต นี่ เห็นไหม ดู ดูพระอาทิตย์ข้างหลังอ่ะ มันจะสว่างขึ้น โอเค ประมาณนี้ได้ อันนี้คือสีเขียว อันนี้คือสีน้ำ สีน้ำในในเปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนให้มันเขียวขึ้น อ่า มรกตเลยเห็นไหม อันนี้คืออะไร อันนี้คือฟ้า อันนี้คือเป็นสีฟ้า ตรงฟ้าจะเปลี่ยนเห็นไหม เราต้องปรับเรื่องทีละอันดู ลองปรับดู อันนี้ผมจะเพิ่มให้มันฟ้าขึ้น โอเค ฟ้าประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ ถ้าเกิดอันไหนเราปรับแล้วมันไม่โอเค เราก็ไม่ต้องปรับก็ได้ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ มันทำให้สีฟ้ามันไม่สวย โอเค อันนี้เปลี่ยน อันนี้คือ อันนี้ อันนี้ไม่มีผลเอาอะไร มันต้องดูสีด้วย ถ้าเกิดในภาพเราไม่มีสีนั้นอ่ะ มันก็ไม่มีผลไง อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ไม่มีผลก็ปรับไปศูนย์ โอเค อันนี้คืออันแรกหมดแล้วนะ อ่า ก็คือบอกบอกก่อนนะ แต่รูปมันไม่เหมือนกันนะ ต้องลองปรับทีละอันเรื่อยๆ อันต่อมานี่คือความ หมายความว่าเป็นความคม มาสีแดงไหม สีแดงก็จะคมขึ้น อันนี้สีแดงผมไม่ค่อยมี ผมจะตั้งเป็นศูนย์ สีส้ม สีส้มใส่มากไปคนจะส้ม โอเค ประมาณนี้พอ สีเหลือง เพิ่มมานิดนึง สีเขียว ไอ้ไอ้สังเกตสีแม่น้ำ สีน้ำดู มันก็จะเขียวขึ้นใช่ไหม ทางสุดไปก็เขียวเกิน มันดูไม่สวย ประมาณนี้พอ สีฟ้า สีทองฟ้า ผมก็จะเพิ่มมันหน่อยนึง สีม่วง ไม่เอา โอเค อันนี้ อันนี้สับ อันข้างล่างผมไม่ใส่เข้าไปนะ ไปสุดท้ายก็คืออันนี้ ความสว่างของสี นี่ อันเนี้ย จะปรับสว่างสว่าง ถ้าเกิดลดมันจะมืด ถ้าสว่างไม่คนจะขาวขึ้น นี่ เห็นไหม นี่คือเพิ่มความสว่างและคนขาวขึ้นเห็นไหม อ่า คนจะขาวขึ้น อันนี้ถือว่าจะขาวไป มันดูไม่สวย โอเค ประมาณนี้ได้ เห็นไหมคนจะขาวขึ้น อันนี้คือสีเหลือง เราต้องลองปรับไปเรื่อยๆ สีเขียว สีเขียวผมว่าเหมือนเดิมสวยแล้ว สีฟ้า เออ ไอ้ฟ้าข้างหลังมันสว่างขึ้นหน่อย นี่ เห็นไหมคนก็สว่างขึ้นแล้วทีนี้ โอเค ก็จบแล้ว เนี่ย แค่นี้ง่ายๆ แล้วกดโอเค ปึ๊บ อืม เดี๋ยวลองเทียบสองรูปแรก นี่ นี่คือรูป รูปที่สองนะ กับรูปแรก นี่ รูปสอง รูป รูปที่ รูปที่สองผมทำมันจะสวยขึ้น อ่ะ ก็ต้องลองฝึกลองทำเยอะๆ จะ มันจะเก่งขึ้น เนี่ย มันรูปแรกเห็นไหม รู้สึกว่ามันก็ขาวขึ้นสวยขึ้นนะ แต่ว่าคนเนี่ยออกเหลืองๆ แล้วก็มันไม่มีค่อยมีเงา แต่อันเนี้ยมันมีความคมขึ้น แล้วก็มีเงามากขึ้น อ่า ก็ทำตามผมบอกนะ ไม่ยาก ลองไปดูแล้วก็ทำตามง่ายๆเลยนี่ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คืออันแรกที่ผมทำ อันที่สอง ให้ดูความแตกต่างเลย เออ รู้สึกว่าฟ้าได้สวยกว่า น้ำทะเลสวยกว่า แล้วตรงเนี้ยของอดีตยังมีเงา อันนี้คือไม่มีเงาเลย สมมติว่าต้องเพิ่มเงาเข้าไป อ่า ก็ต้องลองฝึกลองทำดูนะครับ ก็ใครดู ใครดูแล้วก็สามารถนำตามได้นะ ก็คือแต่รูปความละเอียดไม่เหมือนกันไง บางรูปอาจจะมีสีเขียว สีแดงเยอะก็ว่ากันไป อาจจะเป็นสีน้ำทะเล สีดิน นี่สีน้ำตาลเยอะก็ไป มันต้องดูด้วยละเอียดของรูปมันไม่เหมือนกันนะ ก็แต่งตาม อ่า ให้เราดูอ่ะ เออ ความความชอบเรา อันไหนมากไปก็เพิ่ม อัน อันไหนน้อยไปก็เพิ่ม อันนั้นมากไปก็ลด อ่ะ ก็แต่งลองฝึกทำดูไม่ยากเชื่อผม ผมก็ฝึกทำอันนี้คือตามจริงอ่ะ ผมไม่ได้กะจะทำคลิปนี้นะ แต่ตอนแรกมีคนเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ย เออ ในเฟซผมอ่ะ เขาเป็นเพื่อนกัน เขาส่งรูปให้ผมบอก เออ ช่วยแต่งรูปนี้เขาหน่อย ผมก็เลยแต่งจนออกมาแบบนี้ให้ไง อืม จนเสร็จเนี่ย ก็เลย เออ เออเดี๋ยว เออ ไหนก็ทำแล้วก็มาสอนให้คนอื่นดูดีกว่า เผื่อใครจะไปแต่งก็เป็นการแต่งรูปแบบง่ายๆนะ ไม่ยาก ดูตามก็ทำได้นะ อืม ขั้นตอนเดียวไม่ยากแค่แบบเลื่อนลงง่ายๆ ผมว่าคนไม่เคยใช้โปรแกรมนี้โหลดมาใช้ก็ทำได้ในคอม โอเค เอาคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะ ก็ลืมอย่าลืม เอ้ย อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะ ถ้าชอบกดแชร์ แชร์คลิปออกไปให้เพื่อนได้มาดูนะ แล้วก็จะได้ติดตามคลิปต่อไปเยอะๆนะ ช่องผมก็พยายามทำคลิปออกมาหลายๆแนวนะ ทั้งเกม หนัง ของกิน อ่า การสอนแต่งรูปตัดต่อวิดีโอ หรือคลิปต่างๆที่จะทำได้ก็ทำมาทุกอย่าง เออ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ ไปละ ไปทำกันด้วยนะ